สำรวจโลกบอนไซวันนี้จะพาไปพบกับสาวน้อย ผู้รักบอนไซ การเดินทางในโลกของบอนไซมักเต็มไปด้วยความละเอียดอ่อนและศิลปะแห่งความอดทน วันนี้เราจะพาไปพบกับสาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้ม ผู้หลงไหลในศาสตร์นี้อย่างหัวใจพองโต เธอค้นคว้าตำราทุกเล่ม ฝึกออกแบบอย่างตั้งใจ จนวันหนึ่ง เธอคิดว่า เราพร้อมแล้ว ด้วยความมั่นใจ เธอซื้อเครื่องมือบอนไซมาใหม่เอี่ยมเนาวับ พร้อมจะก้าวสู่เส้นทางของศิลปินบอนไซตัวจริง
แล้วหนูก็เดินไป
และแล้วสนามทดลองก็อยู่ไม่ไกล
เขาก็เล็งอยู่นะเอาเดินอ้อมไปนู่น
เธอมองไปที่บอนไซเก่าแก่ของพ่อต้นโปรดที่พ่อเฝ้าดูแลมานานหลายปี เสียงกรรไกร แชะ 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 ก็ดังขึ้น กิ่งก้านอันสง่างามหายไปอย่างรวดเร็ว สุดท้ายต้นบอนไซในตำนานเหลือเพียงตอเตี้ยๆ สำรวจโลกบอนไซ by โตโน่
ที่เห็นนี่ไม่ใช่ตัวหนอน